วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ดร.เอกพันธุ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครู โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับคณะตรวจประเมิน นำโดย อาจารย์ ดร.สุวิดา นวมเจริญ และคณะกรรมการตรวจประเมิน เพื่อตรวจประเมินเชิงลึกในพื้นที่ รอบที่ 2 สำหรับการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประเภทโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี